สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ เป็นยังไงบ้างทุกคนกำลังรออยู่ใช่ไหมขอโทษนะครับที่มาช้านิดนึง คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์วันที่ 20-26 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์จันทร์อังคาร เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพจ TikTok Dr.Thames The Tarot Card นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปดูนะครับ มีกิจกรรมอะไรที่ตอนนี้มีแจกแผ่นท้าวเวสสุวรรณกับพญานาคคู่นะ โดยน้องฝนมาริสานะครับ ตั้งใจอยากจะแจกทุกคนด้วย ก็อยากจะแจกให้กับผู้ติดตาม แล้วก็ลูกดวงพี่เทมด้วยยังไงไปดูกิจกรรมที่เพจ Dr.Thames นะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ สื่อมาที่มือพี่นะ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน รอกันอยู่ใช่ไหมครับ ต้องขอโทษด้วยมันดึกหน่อย อ้าวชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจนะ คิดไม่ตก ถึงขั้นปลงเลยไพ่พระสังฆราชขึ้นนะครับ ให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้อบายมุขหวยหุ้นหรือการโดนใส่ร้ายอะไรบางอย่างนะครับ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่ทำอะไรก็จะสำเร็จนะ ไม่ต้องกลัว และเกี่ยวกับคำว่าเรื่องคำว่าครอบครัวนะครับ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าครอบครัวมาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ ทีนี้เรามาดูซิว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์อาจจะแบบเหมือนแบกภาระอะไรบางอย่างนะครับ แบกหลายเรื่องเลย ให้ระวังการโดนแทงข้างหลัง เอกสารสัญญาให้ดูดีๆ แล้วก็คิดเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างด้วยนะครับ คุณเป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องความรักการงานการเงิน แต่สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะ แต่ก็ได้อย่างน้อยก็ได้ แล้วจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก หรือการติดต่อประสานงานอะไรบางอย่าง จะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ ใช้คำนี้ไม่ว่าเรื่องการงานการเงิน และที่สำคัญจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรือเดินทางไปต่างชาติก็ได้ใช้คำนี้นะ ทีนี้ ชาววันอังคารดูซิเป็นยังไงบ้าง ชาววันอังคารนะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก เหมือนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มาหรือต้องเดินทางไปต่างประเทศอะไรบางอย่างใจอยากอิสระเสรี คิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆ แต่คุณอาจจะหัวร้อนหน่อยนะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนะสำหรับชาววันอังคาร แต่คุณเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่ง วางแผนเก่ง ใจคุณอยากจะหาเงินเยอะๆ อยากจะหาเงินเยอะๆนะช่วงนี้ และที่สำคัญเกี่ยวกับว่าต่างประเทศหรือต่างชาตินะ ต่างประเทศหรือต่างชาติ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งชาววันอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ สัปดาห์นี้ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะ ฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะครับ